ในเรื่องของสถานการณ์ใน ยูเครนซึ่งสื่อต่างๆมีการประเมินว่าจะเกิดสงครามแน่นอนสหรัฐอเมริกายืนยันว่าจะเกิดสงครามแน่นอนแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนว่าโอกาสจะเกิดสงครามนั้นค่อนข้างจะมีน้อย นะครับเพราะตอนนี้รัสเซียรู้ตัวนะฮะว่าสิ่งที่สหรัฐทำอยู่ก็เป็นการล่อให้รัสเซียเข้าสู่สงคราม เหมือนเหตุการณ์ที่เยอรมนีเหมือนญี่ปุ่นเคยเผชิญมาก่อนล่อเข้าสู่สงครามสุดท้ายก็ลุมกินโต๊ะ นะครับจนเป็นที่มาของสงครามโลกครั้งที่สามนั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามมีไหมยากและตอนนี้การจับมือกันระหว่างรัสเซียกับจีนนะครับเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการทำให้ เยอรมนีทำให้ฝรั่งเศสที่เป็นหัวหอกสำคัญของกลุ่มนาโต้ที่จะรุกรานประเทศอื่นๆต้องขอทำการเจรจา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้ก็ถูกน่าจับตามองฮะเรื่องของสถานการณ์ของรัสเซีย นะครับที่จะใช้สมรภูมิในส่วนของยูเครนในขณะที่สหรัฐอเมริกัน นะก็พยายามจะเร่งปฏิกิริยาให้เกิดสงคราม ในเชิงปรากฏการณ์นะทำเนียบขาวอนุมัติส่ง ทหารอพยพนะครับ เมืองสหรัฐอเมริกาแฉรัสเซียเตรียมเสริมทหารไม่หยุดประชิดพรมแดนของยูเครน ทำเนียบขาวนะครับอนุมัติแผนหนึ่งที่นำเสนอโดยเพนตากอนสำหรับส่งทหารสหรัฐอเมริกาเกือบ สองพัน นายในยูเครนเพื่อทำการช่วยเหลือพลเมืองอเมริกันที่อาจจะพยายามอพยพออกจากยูเครนในกรณีที่ถูกรัสเซียรุกราน นักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานอ้างแหล่งข่าวเจ้าที่สหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นฮะซึ่งก็ชัดเจนนะว่าสหรัฐอเมริกาส่งทหารไป สามพัน นายเพื่อที่จะอพยพคนของตัวเองซึ่งเป็นพลเมืองออกจากพื้นที่ดังกล่าวโดยเฉพาะสถานทูตนะครับไม่ใช่เป็นการเอากำลังทหารเพื่อใช้ในการไปร่วมรบกับทหารของยูเครน ในขณะที่นิวซีแลนด์ก็เริ่มป่วนฮะปิดถนนปักหลักหน้าทำเนียบหน้าสภา รัฐสภานะครับประท้วงต้านบังคับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับตำรวจนิวซีแลนด์จับกลุ่มกลุ่มคนที่ปักหลักชุมนุมบริเวณด้านนอกรัฐสภา ในช่วงสามวันสุดท้ายนะครับในช่วงการประท้วงบังคับการฉีดและข้อจำกัดไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ นะครับในขณะที่ จระเข้ผู้น่าสงสาร ซึ่งถูกห่วงยางนะรัดที่บริเวณคอเป็นเวลายาวนานถึงห้าปีตอนนี้ก็ถูกช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อย จระเข้ตัวหนึ่งนะครับซึ่งทุกข์ทรมานกับยางรถยนต์รัดคอมานานห้าปีได้รับการช่วยเหลือและถูกปล่อยกลับสู่ธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ นะครับและก็ชาวบ้านบริเวณดังกล่าว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งรัสเซียเตรียมสร้างเรือร่องหนนะครับไฮบริด สู่ลูกผสมระหว่างเรือรบกับเรือดำน้ำ สำนักออกแบบทหารแห่งหนึ่งของรัสเซียนะครับได้มีการเปิดเผยและก็แพร่ภาพนะครับ ดิจิทัลนะครับบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่จะ ดำเนินการนะครับสร้างเรือรบนะครับ ผิวน้ำล่องหน ลูกผสมระหว่างเรือรบกับเรือดำน้ำซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถูกนำมาเผยแพร่ในช่วงระหว่างนี้ เป็นภาพที่เรียกว่าอึ้งเลยทีเดียวฮะปรากฏว่ากองทัพโคลัมเบียสกัดจับเรือดำน้ำจิ๋วลอบขนโคเคนหนักสี่ตัน กองทัพนะครับของโคลัมเบียทลายขบวนการค้าโคเคนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบสองปี เพื่อดำเนินการขนนะครับโคเคนจำนวนสี่ตันจากเรือดำน้ำมูลค่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐลำหนึ่ง ซึ่งกำลังล่องลอย นะครับ ทางฝั่งทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกของประเทศนะครับปฏิบัติการลักลอบครั้งนี้ดำเนินการโดยพ่อค้ายาเสพติดรายหนึ่งนะครับซึ่งทางอเมริกาได้ไล่ล่ามาเกือบสามปี นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งคองกาฮะเจอฤทธิ์โอมิครอนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งถึงหกสิบสี่ราย หลังหายนะนะครับภูเขาไฟและก็สึนามิ นะครับรัฐบาลของคองโกยืนยันนะฮะว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนได้เล็ดลอดเข้ามาตามพรมแดน หลังเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดและสึนามิถล่มเมื่อเดือนที่แล้วโดยขณะที่ผู้ติดเชื้อยืนยันในประเทศตอนนี้มีทั้งหมดหกสิบสี่ราย นะครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของคองกานะฮะยืนยันตัวเลขสามสิบเอ็ดรายในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนับว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับตองกาเคยนะครับสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มาโดยตลอดกระทั่งภูเขาไฟเกิดระเบิดเมื่อ เดือนมกราคมทำให้ตองกาต้องเปิดรับการช่วยเหลือจากหลายประเทศ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสยองฮะตำรวจ ปากีสถานล่าตัวหมอผีตอกตะปูใส่หัวสาวท้องอ้าง ช่วยให้ได้ลูกชาย นะครับ ตำรวจปากีสถานล่าตัวหมอผี ชาวอิสลามนะครับซึ่งทำพิธีตอกตะปูใส่ศีรษะผู้หญิงตั้งครรภ์รายหนึ่งโดยอ้างว่าทำเช่นนี้จะทำให้เธอได้ลูกชายสมใจหญิงรายนี้ตัดสินใจพบแพทย์ ในเมืองเปชวานะครับหลังได้คีบตะปูยาวห้าเมตรขอไปห้าเซนติเมตรออกจากกะโหลกศีรษะแต่ไม่สำเร็จตอนแรกเธอบอกกับแพทย์ว่าเอาตะปูตอกศีรษะตัวเองตอนหลังสารภาพว่าไปหาหมอผี ซึ่งรับรองว่าวิธีนี้จะทำให้ได้บุตรชายนะครับปรากฏว่าโรงพยาบาล ให้ข้อมูลกับสื่อท้องถิ่นว่าหญิงคนนี้กำเนิดลูกสาวมาแล้วสามคนและกำลังตั้งท้องลูกคนที่สี่ ได้สามเดือนแต่สามีเธอขู่ว่าจะทิ้งถ้าเธอยังไม่ได้ลูกชายท้องสามเดือนแล้วแต่กลัวว่าสามีจะทิ้งเลยไปหาหมอผีแหล่งข่าวระบุเช่นนั้นในขณะที่สาว อัดคลิปสัมภาษณ์นะครับ นินทาบริษัทใหม่ฮะสุดท้ายชวดงานแถมบอสดันมารู้อีกว่าจะลาออกนะครับ อีกหนึ่งรายเกี่ยวกับโป๊ะแตกฮะซึ่งกำลังเป็นไวรัลหญิงคนหนึ่งชวนเพื่อนมาซ้อมนะฮะสัมภาษณ์งานแต่ดันเผลอนินทาบริษัทใหม่โดยไม่รู้ว่าอัดคลิปอยู่นะครับไปเรียบร้อยสุดท้ายบริษัทใหม่ไม่จ้างแถมบริษัทเดิมยังพานจะอยู่ยากเข้าไปอีกฮะซึ่งก็เป็นคลิปของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งฮะซึ่งมีการบันทึกแล้วก็เอามาเผยแพร่เล่นๆตอนนี้ก็เป็นประเด็นเลย ในขณะที่เพชรสีดำนะที่คาดว่ามาจากนอกโลก นะครับฟันราคามูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทเลยทีเดียว นะครับเพชรสีดำนะครับน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบห้ากะรัตซึ่งเชื่อว่าจะมาจากนอกโลกถูกจำหน่ายผ่านเวทีประมูลของสถาบัน โซสบีชนะครับ ในกรุงลอนดอนด้วยสนธิราคาสามร้อย ขออภัยฮะ สามจุดหนึ่งหก ล้านปอนด์หรือราวหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท หลังถูกนำออกมาจัดแสดงเป็นครั้งแรกเมื่อไม่นานมานี้ นะครับในขณะที่ ภรรยา ผู้สมัครชิงประธานาธิบดีเกาหลีใต้จากพรรคมุนแจอึนถูกแฉจิกหัวใช้ ลูกน้องสามีสมัยเป็นอดีตผู้ว่าทำความสะอาดบ้าน รถใช้ส่วนตัวนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าภรรยาของจี ลีแจมยุงนะครับผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นะครับของเกาหลีใต้จากพรรค รัฐบาลโซลต้องออกมาขอโทษเรื่องฉาวในอดีตที่ถูกขุดคุยในสมัยที่สามี ยังเป็นผู้ว่านะครับพบ เคยใช้ลูกน้องสามีนะฮะที่เป็นเจ้าที่รัฐทำความสะอาดบ้าน ซื้อกับข้าวให้และแอบใช้รถหลวงเพื่อ ประโยชน์ส่วนตัวส่งผลทำให้ความนิยมนั้นปรากฏว่าร่วงลงกราวรูดเลยทีเดียว นะครับในขณะที่ยอดดับพายุไซโคลนนะครับบัตซี่ พุ่งนะครับปรากฏว่ามาดากัส มาดากัสการ์นะครับเสียชีวิตถึงเก้าสิบสองชีวิต บ้านเรือนนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับหลังปรากฏว่าได้รับความเสียหาย สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าพายุไซโคลนบัตซีนะฮะรายที่เข้ามาดากัสการ์นะครับเมื่อ ห้า กุมภาพันธ์ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตอยู่ในที่จำนวน เก้าสิบสอง ราย ส่วนใหญ่เกิดในเมืองซีคอนโกในเขตนี้นะครับทางตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรือนเสียหาย เก้าหมื่นหนึ่งพัน หลังนะครับ นานาชาติร่วมกับ ยู เอ็น เร่งเข้าไปทำการบรรเทาทุกข์นะฮะหลังวันเกิดวิกฤตทางมนุษย์ นี่ก็คงเป็น ปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในส่วนงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์ขณะนี้ นะครับเรื่องของสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องของความขัดแย้งในยูเครนที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุน นะครับในฝั่งของยูเครนค่อนข้างจะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาวุธแต่ของฟรีไม่มีโลกให้ไปก็ต้องเรียกเก็บเงิน นะครับอีกสถานการณ์ที่น่าสนใจฮะเรื่องของคองกาก็ปรากฏว่าหลังจากที่เจอโควิด สิบเก้า ไปคราวนี้อีกรอบหนึ่งเจอโอมิครอนซ้ำ นะครับเจอโควิด สิบเก้า เจอโอมิครอนเจอสึนามิ นะครับก็ภูเขาไฟก็ระเบิดอีกนะที่ตองกาตอนแรกก็พยายามจะเลี้ยงไม่ให้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่สุดท้ายก็เกิดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงถึง หกสิบสี่ รายระยะแรกก็เจอ สามสิบสอง รายมีความพยายามสกัดกั้นอย่างเต็มรูปแบบแล้วแต่ก็สุดท้ายก็เกิดขึ้นจนได้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้ต้องยอมรับ นะครับเรื่องของภาพรวมนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากรวมทั้งการคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นสังเกตจากอะไรฮะพายุไซโคลนก็บัตซีก็ถล่มมาดากัสการ์มีคนเสียชีวิตถึง เก้าสิบสอง ราย นะครับแล้วก็ภัยธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นภัยการเมืองปรากฏว่าเกิดการชุมนุมประท้วงที่นิวซีแลนด์นะเกิดการป่วนนะครับเกิดขึ้น การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคงหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนนี่อย่างหนักเลยทีเดียวมีคนเสียชีวิตไป จำนวนมากหลายแสนรายแล้วจาก สามแสนรายจากกองการอนามัยโลกได้มีการยืนยันภาพรวมนะครับในเรื่องของสถานการณ์ใน ยูเครนซึ่งสื่อต่างๆมีการประเมินว่าจะเกิดสงครามแน่นอนสหรัฐอเมริกายืนยันว่าจะเกิดสงครามแน่นอนแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนว่าโอกาสจะเกิดสงครามนั้นค่อนข้างจะมีน้อย นะครับเพราะตอนนี้รัสเซียรู้ตัวนะฮะว่าสิ่งที่สหรัฐทำอยู่ก็เป็นการล่อให้รัสเซียเข้าสู่สงคราม เหมือนเหตุการณ์ที่เยอรมนีเหมือนญี่ปุ่นเคยเผชิญมาก่อนล่อเข้าสู่สงครามสุดท้ายก็ลุมกินโต๊ะ นะครับจนเป็นที่มาของสงครามโลกครั้งที่สามนั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามมีไหมยากและตอนนี้การจับมือกันระหว่างรัสเซียกับจีนนะครับเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการทำให้ เยอรมนีทำให้ฝรั่งเศสที่เป็นหัวหอกสำคัญของกลุ่มนาโต้ที่จะรุกรานประเทศอื่นๆต้องขอทำการเจรจา นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน